รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะฮะกับผมหมอกทศพรรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในทุกอาทิตย์เลยนะฮะช่วงนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ที่หมอกจะพาคุณผู้ชมไปนะฮะบอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดามากๆเลยนะเพราะว่าหมอกจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนขออุบไว้ก่อนตอนนี้หมอกให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วไปเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์กับหมอกเลยครับ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของในหมอกนะครับโดยเริ่มจากไปเที่ยวชมวัฒนธรรมของชาวภูไทยที่บ้านโคกโก่งที่อำเภอกุฉินารายณ์ จากนั้นก็ไปพบกับกิจกรรมดีๆกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงที่ตำบลนาขาม ครับสำหรับการเดินทางไปเที่ยวที่บ้านโคกโก่งในครั้งนี้นะครับในหมอกก็เลือกที่จะวิ่งไปตามถนนมิตรภาพก็จะถึงที่หมู่บ้านโคกโก่งรวมระยะทาง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
ตอนนี้นะครับหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมภูไทยบ้านโคกโก่งนะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งที่นี่นะฮะถือได้ว่าเป็นชุมชนที่อนุรักษ์วัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีเลยจนทำให้พวกเขาได้รับรางวัลกินรีนะฮะตอนนี้คนในชุมชนก็รอต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นอยู่แล้วครับไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ่า อ๋อ
คุณผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือพี่ขวัญชัยนะฮะที่จะมาให้เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนกับเราในวันนี้นะครับผมเอ๊ะพิธีที่รออยู่นี่คืออะไรครับ
ครับขวัญชัย ครับผมครับ ครับอันนี้การต้อนรับแขกครับต้อนรับ
เป็นการต้อนรับแขก
ครับแขกที่มาเยี่ยมชมบ้านโคกโก่งก็จะมีชาวบ้านมาต้อนรับอย่างนี้ครับ
อ๋ออบอุ่นมากๆเลยครับโอเคครับ
เอาเชิญรับมาลัยดอกไม้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ต้องถามพี่ขวัญชัยนะครับว่าหมู่บ้านพัฒนาวัฒนธรรมภูไทยโคกโก่งเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับพอดีหมู่บ้านโคกโก่งก็เป็นหมู่บ้านผู้ไทยนะครับเป็นซึ่งเป็นเผ่าหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับ
แต่ว่า
อือฮึ
มันไม่มาผิดที่ภาษาพูดของผู้ไทยนะมันมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของภาษา
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่โบราณโบราณมานะครับ
อืมแล้วก็เดี๋ยวในช่วงค่ำนะครับก็จะมีการแสดงของพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับผม
ครับจะมีการแสดงต้อนรับแขกที่เข้ามาเยี่ยมชมวัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโคกโก่งนะครับ
งั้นตอนนี้เดี๋ยว ให้พี่ๆเขาไปเตรียมก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าบ้านพักโฮมสเตย์ก่อน
ครับผมครับอ่า
นะครับไปดูว่าโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงครับ
ครับผมครับครับผมครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บอกได้คำเดียวครับบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ โอเคครับวันนี้ก็นอนแบบสบายๆนะฮะนอนกับพี่ๆเขาเดี๋ยวเราเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปข้างนอกกันต่อครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้หมอก็เอาของไปเก็บภายในโฮมสเตย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปถึงกิจกรรมในภาคค่ำนะครับหมอก็พาคุณผู้ชมมาช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยกันก่อนดีกว่านะครับเมื่อกี้แอบเห็นนะครับพี่ๆเขาเตรียมอาหารให้กับพวกเราด้วยนะฮะโอ้โหดูแล้วบอกได้คำเดียวนะว่าวันนี้เนี่ยอาหารเมนูน่าจะไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปลุยในครัวกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหตอนนี้บรรยากาศภายในครัวกำลังวุ่นวายเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าเมนูเด็ดของเราในวันนี้จะเป็นอะไรต้องถามแม่ครัวคนเก่งของเรานะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่กุ๊กค่ะ
แม่กุ๊กนะครับผมต้องถามนะโอ้โหข้างหลังกำลังวุ่นวายมากแสดงว่ามีเมนูหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าเมนูเด็ดของที่นี่คือ
แกงหวายออมหวายจ้า
แกงหวาย อ่อมหวาย
จ้า
หวายคืออะไรครับแม่
หวายคือหวายมันเป็นหนามค่ะหวายหวายก็คือหวาย
อ๋อต้นหวายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
หวาย
วิวิธีการทำทำยังไงครับแม่อะไรครับคุณแม่ครับ
จ้าจ้า
โอ้โหตอนนี้เสร็จแล้วนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับคุณแม่เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะชิมเลยค่ะ
มาเดี๋ยวขอชิมหน่อยนี่
อืม อุ้ยเยอะแท้จะชิมสักหน่อย
นี่ ฮะ เยอะไปอะครับคุณแม่
จ้าชิมชิมชิม ตอนหมูแห้งแซ่บ
อืม อื
อื
ม
ม
แม่ ผมบอกตรงอร่อยน้ำตาไหลเลย โอ้ร้อนมาก อ่ะ โอเค
อ้าว
เดี๋ยวบอกก่อนครับแม่
จ้า
บอกได้คำเดียวนะครับว่าอร่อยมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า
จ้า ชิม จ้า อีกขั้นตอน
ทีเด็ด อาหารของที่นี่มีเยอะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชิมกันตรงนู้นนะพร้อมกับการแสดงของค่ำคืนนี้ครับไปกันเลยครับแม่ไป
ค่ะ จ้า
เดี๋ยวผมยกนี่ไปเลยครับ อุ้ยร้อน
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่
แต่ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาสำคัญของที่นี่แล้วนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวภูไทยที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมต้องถาม พี่ขวัญชัยครับว่ากิจกรรมต่อไปที่เราจะทำคืออะไรครับ
อันนี้คือการบายศรีสู่ขวัญนะครับเป็นการบายศรีสู่ขวัญให้แขกที่เข้ามาเยี่ยมบ้านโคกโก่งนะครับ
อืมเป็นวัฒนธรรมของชาวภูไทยเลยป่ะครับ
คือ ครับเป็นวัฒนธรรมของถือว่าของผู้ไทยก็ใช่แต่ของอีสานเขาก็ที่ที่ไหนก็เขาก็ทำ
อืม อืม
เป็นแขกไปไทยมาหรือญาติพี่น้องเข้ามาก็มีการบายศรีสู่ขวัญให้อย่างนี้ครับ
ครับ เป็นการรับขวัญ
รับขวัญให้นะครับ
ครับผมพร้อมไหมยังครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมอยากจะให้ทางคณะของเราได้ดูและได้ชมการบายศรีสู่ขวัญจากชุมชนบ้านโคกงเลยครับผม
พร้อมแล้วครับ ครับผมเชิญครับ ก็ได้เห็นการแสดงของน้องๆไปแล้วนะครับเรียกได้ว่างดงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะกิจกรรมต่อไปคืออะไรครับ
ครับผมครับ คือตอนนี้ก็จะเข้าไปล้อมพาขวัญนะให้หมอสูตรสูตรให้นะครับ
อ๋อ
จะมีหมอพราหมณ์นะครับซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นทำหน้าที่หมอสูตรขวัญสูตรขวัญให้
ครับผมเชิญเลยครับ
อ่ะก็เชิญครับ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจโลเปคิริสกรตเตจันทริเควิมาเน
ซา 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 ฮู
บอกได้คำเดียวเลยนะว่าอาหารหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับต้องถามพี่ขวัญชัยนะว่าอาหารนี่เป็นอาหารประจำถิ่นใช่ไหมครับผม
ครับผมครับประจำพื้นที่นี้เลยครับ
ประจำพื้นที่ด้วยแล้วก็ประจำน่าจะมี
อันนี้ อาหารตามฤดูกาลอันนี้ไข่มดแดงไข่มดส้มนะครับ
ฤดูกาลด้วย ครับอันนี้เป็น
อันนี้ ออมหวายนะครับออมหวายใส่หมูนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมไปดูวิธีการทำมาด้วยโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยอันนี้คือ
แกงผักหวานครับ
แกงผักหวาน
ผักหวานผักหวาน
ครับ
ผู้ไทยว่าผักหวานนะแกงผักหวานครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่ามาที่นี่นะฮะนอกจากจะได้เห็นวัฒนธรรมของคนที่นี่นะครับรวมไปถึงการแสดงต่างๆนะครับอาหารก็ยังหน้าตาน่ารับประทานด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่ครับพี่ขวัญชัยสามารถติดต่อมาได้ยังไงบ้างครับ
แกง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หก ศูนย์ ห้า หกครับ
ครับผมส่วนเบอร์อื่นๆก็เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้นะครับถือได้ว่านี่เป็นการท่องเที่ยวแบบหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนะครับผมวันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่พาหมอกมาดูวิถีวัฒนธรรมของชาวภูไทยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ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 
เดี๋ยวรับประทานอาหารเสร็จนะครับที่นี่เรื่องราวยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนที่นี่ปิดท้ายให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนครับ
การแสดงของลูกหลาน เยาวชนทั้งชายและหญิงจาก ชุมชน วัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโคกกกนะครับให้เป็นบรรยากาศชุดลำกระทง